สวัสดีค่ะ สวัสดีไปยังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่าน ช่วงนี้ไม่ว่าจะอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนำเสนอในเรื่องอะไรก็ ไม่พ้นในเรื่องของบ้าน AB จริงๆ ถือกระแสถือว่าติด1 ใน 10 เลยก็ว่าได้แล้วล่าสุด ปล่อยเพลงเป็นที่เรียบร้อยจันทานจันทรา ในส่วนของแอดเองก็แสดงความยินดีแล้วก็แสดงความดีใจกับ คุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีที่เพลงคู่นี้เป็นเพลงคู่เพลงแรกในชีวิต กับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ ครบ 8 ปีของหมอลำใจเกินร้อย และสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่ผิดหวังจริงๆ กับทั้งเรื่องเสียง อารมณ์ในเนื้อเพลง MV หลายๆอย่างเลยที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเขาได้รอเพลงนี้ว่าเพลงนี้จะออกมาลักษณะไหน เช่นเดียวกับแอดรอมาตลอดตั้งแต่มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วล่ะว่าฉบับเต็มจะเป็นยังไงเนาะกับ AB เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นกระแสว่า บอยร้องไม่ได้เท่าแอน คือเสียงมันอย่างว่าเสียงมันต่างกันเนาะสำหรับการใช้เสียงผู้ชายกับผู้หญิงกับเรื่องคีย์โทนเรื่องอะไรต่างๆนานา และก็ยังหนีไม่พ้นกับกระแส ของเพลงนี้จนเกิดประเด็นเป็นที่ น่าสนใจในวงการเพลงลูกทุ่งของเรา และบางคนก็จะมีการตั้งคำถามแน่นอนว่าทำไมแอดถึงต้องเอาเรื่องของ AB มาพูดย้ำๆซ้ำๆ แล้วเพลงก็ปล่อยไปแล้วเมื่อวานจันทานจันทรา แล้วมันเกิดอะไรขึ้น กระแสไม่ดีหรอ กระแสไม่ขึ้น วิวไม่ขึ้น โน่นนี่นั่น วันนี้แอดจะมาพูดให้ฟังในเรื่องของวิวเช่นกัน คือความเป็นจริงแล้วอะกระแสมันมาดีอยู่แล้ว คือกระแสมันมาดีตั้งแต่เขาคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วร่วมกับทางท็อปไลน์ แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นวันนี้ที่ต้องเอามาพูดมันจะมีหนึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น แต่เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ แรงไปหน่อยกับคอมเมนต์นี้ นั่นก็คือ เอาให้มันถึงแล้วกัน กับยอด 500,000 วิวไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมาก บางทีแอดก็ว่า คอมเมนต์นี้คิดแรงไปหน่อย แล้วก็ตะโกนออกมาจากลำคอตัวเองอะ ดังไปนิดนึง ทำไมไม่ชอบ แล้วเข้ามาดูทำไม แต่ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแทนแอนบอยเลย ขอบคุณแทนบ้านฮัก AB เลย ที่อย่างน้อยคุณก็ได้เข้าไปฟังเพลง MV ตัวนี้ที่ได้ปล่อยไปเมื่อวาน อะไรรู้ไหมทำไมแอดถึงพูดแบบนี้ เพราะถ้าคุณไม่ได้กดเข้าไปฟัง แอดเชื่อได้ว่า1คนต้องกดเข้าไปดูและกว่าจะมาวิเคราะห์ตรงนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 3-5 ครั้ง ขอบคุณแทนบ้าน AB นะคะ ที่อย่างน้อยคุณก็ได้ให้ความสนใจกับในตัวศิลปิน นั่นก็คือแอนบอย แต่สิ่งที่แปลกใจก็คือไม่ชอบ แต่ก็ยังกดเข้าไปดูเพื่อที่จะมาโจมตี สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สังคมมันเป็นอยู่ทุกวันนี้ แล้วมันแก้ไม่หายสักที กับอีบ้านที่มีตัวมืดตัวดำเข้าไปอยู่ อย่างที่บอกเลยทุกๆเรื่องราว AB เนี่ย หรือแอนบอยนี่ ถ้าใครได้เป็นแฟนคลับจริงๆ เขามีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องลบ เรื่องลบในที่นี้ก็คือกระแสนี่แหละ กระแสจากคนข้างนอกที่มันแฝงเข้าไปในบ้านฮัก แล้วมันเอาเรื่องราวหลายๆอย่างออกมาพูดต่อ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  จนกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หลายๆเรื่องหลายๆราว ตั้งแต่ก่อนแต่งแต่งงาน แต่งเสร็จเมื่อไหร่จะมีลูก ตั้งข้อประเด็นกันไปต่างๆนานา แล้วล่าสุดก็ยังไม่วายในเรื่องของ MV เพลงคู่ เดี๋ยวแอดจะจ้องนะว่าถ้ามันทะลุ 1 ล้าน ภายใน 1 อาทิตย์ รบกวนคนที่แสดงข้อคิดเห็นแนวนี้ ออกมาแสดงตัวแลกกันแบบนี้จะได้ไหม และวันนี้ติดแรง แฮชแท็ก ติดอันดับ 10 แล้ว ทะลุไหมอะ 500,000 กว่าวิวแล้วจ้า ไปดูนะคะ ไปดูว่าวิวมันไปถึงไหนแล้ว อย่าเหยียบโคลน อย่าย่ำโคลนอยู่กับที่ ถ้าคุณยิ่งเหยียบโคลนที่คุณยังย่ำโคลนอยู่กับที่คุณจะมีแต่จมลงจมลง จนไม่รู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันไปถึงไหน ถ้าจะเสพข่าวขอให้เสพข่าวแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ใช่เสพแต่เรื่องลบๆ ถ้าจะเสพแต่เรื่องลบๆ ให้นำเรื่องลบๆ ความคิดลบๆ ของตัวเองมานั่งคิดพิจารณาว่าสิ่งที่ทำอยู่และสิ่งที่ไปโจมตีไปวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่น มันดีแล้วหรือยัง นี่คือหนึ่งคำถามที่แอดอยากจะตั้งไปเลย ตั้งให้กับคนที่ไม่ชอบศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นแอนบอยหรือว่าใครก็แล้วแต่ สังเกตเอาทำอะไรก็ผิด แค่นอนก็ยังผิดเลย แค่ไม่ไปงานด้วยกันก็ผิด ชีวิต ครอบครัว บางทีมันก็ต้องมีขอบเขต และบางทีทุกโมเมนต์มันจะเป็นโมเมนต์ส่วนตัวเข้ามาร่วมไม่มากก็น้อย มันไม่มีใครที่ไม่เป็นปัญหานะคะ แม้กระทั่งแต่คนที่เข้ามาเม้นเพื่อจะให้คนอื่นมองไม่ดีอ่ะ คุณไปคิดทบทวนมาใหม่ว่าคุณว่างขนาดนั้นหรอ ถ้าคุณว่างคุณช่วยไปดู MV บ่อยๆแล้วกันเผื่อคุณจะหายว่างเผื่อคุณจะหายเหงา แต่สำหรับแอดเองแอดไม่ชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วทำไมจะต้องมาโจมตีกัน และถามอีกเรื่องนึงว่า ศิลปินไปทำอะไรให้คุณหรอ อ่ะแอดจะบอกนะ กับบางท่านก็เช่นกันหนักกว่านี้ก็มี แค่ชื่อขึ้นมา แค่เขานำเสนอโปรเจกต์ขึ้นมาว่าสมมติ เราพูดถึงบ้าน AB เนาะเราก็จะพูดในเรื่องของ AB แล้วกัน ในเรื่องของใจเกินร้อยก็ดี หรือว่าอรดีแบนด์ก็มี แค่เห็นรูปคุณก็เกลียดเขาแล้วอะแล้วไม่ต้องไปคิดถึงว่าคุณจะมาให้กำลังใจเขาเลย นี่แหละคือตัวตนของคุณ กับอีพวกที่เขาชอบเข้ามาโจมตี ด่าว่าเสียหายหายไปคิดพิจารณา ถ้าดี ก็อยู่ส่วนดี ถ้าไม่ดี ก็ถอยห่างออกไปซะ เลิกยุ่งเลิกตอแยกัน สังคมเราอะแคบ แล้วไม่มีใครมานั่งสนใจตัวคุณหรอก 500 1,000 10,000 คอมเมนต์มีแค่คุณอะคอมเมนต์เดียวอะที่เป็นคอมเมนต์ที่พลังบวก แอดถึงได้หยิบขึ้นมาพูดไงว่าไม่รักไม่ชอบไม่ต้องมายุ่งกับศิลปิน อยู่ในส่วนของคุณเมาะๆแมะๆไปสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้เลยนะคะ ว่าเราอยู่ด้วยกันในสังคมนี้ขอให้รักใคร่กลมเกลียวกันและเป็นกำลังใจให้กันจะดีที่สุด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ